สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอ็ม เอฟ พี Gamer ที วี อีกครั้งนะครับวันนี้ก็อยากใส่ชุดเหมือนเดิม อืม พออ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเออจะปาบจะปาบ
อุ้ยเชย
ไปไปผมขอไปสีแดงขอไปสีแดง อ่ะไปสีแดงไปสีแดง
มึงไงมึงเอ้า ชีวิตมึงก็มีแต่สีแดงเลยแหละ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
อุ้ยเป็นเรื่องกลับของเราค่ะ
ไปก่อนแล้วกัน
ฝั่งนี้สีแดงอยู่ฝั่งนี้เอา
วายวายวายอะไรอะไรอย่าอึนอย่าอึนนะ ไปแล้วไปแล้ว
ห้าโมงกูก็จะทำการเลิกเล่นนะครับเพราะว่าต้องถึงต้องถึงเวลาทำกันบ้าน
นี่กี่โมงสี่โมงเอง
เวลากูมีจำกัด
ดุย โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วครับโตเกียวแคมงอไม่ตายด้วย ก็ไม่มีน้ำอ่ะนะ
โอ้
อะไรของกูวะเนี่ย
มันก็เป็นอะไรของมึงไง งงงง
เอาไปสักสองลูกก็พอเดี๋ยวเด็กก็ตายแล้วไปเชื่อ
โอ้ เอ้ยแอปเปิลเอาไปด้วยนะ
เอาไปดิเปิดซอมบี้อยู่
ว้าว ก่อนเหล็ก
ใช่เหรอ
เพชรมั้งไอ้ห่า
โอ้โหดีเลย โอ้โหชุดก่อนเหล็ก
ใส่เกียร์หมาไปเลย นี่กูได้ยินเสียงแล้วกูได้ยินเสียงแล้ว
ฮ่อฮ่อข้าคืออวตาร
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วใครใคร
ผู้กำเนิดมาจากก้อนหิน
เห็นกูไหม
ไอสัตว์นั่นมัน หมออ๋อคงแล้วกำเนิดมาจากก้อนหินน่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
กูคืออบังอบังเจอกระโดดขึ้นต้นไม้ไอ้เชี่ยเอ้ยไปยังไงวะเนี่ย
อ่ะโอ้ยแหลกแหลกแหลกทำไมมันแหลกแหลก
คิดว่ามึงคนเดียวเหรอบูม
อาบูนไปแล้วอาบูนไปแล้ว
เฮ้ยบูมห้ามบุกฐานดิให้กูป๊อตไอ้สัตว์กูรู้มึงก็รู้เนี่ย
เอออ่ะอ่ะ งานนี้ไม่มีที่
ไอ้บูมขึ้นได้ไงวะ
งานนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับเด็กตัวดำๆเฮ้ยตาดำๆ
กูขาวอุ้ยโคตรเท่บูมดาบเพชรกับดาบ เอ้ยไม่ใช่ดาบดาบทองกับดาบเหล็กอันไหนดีกว่าเนาะ
ไม่บอกนะเฮ้ย
ชุดเหล็กกับชุดทองอันไหนดีกว่า
ไปได้ไงวะฝั่งนี้
ชุดเหล็กด้วยว่าชุดเหล็กมันทนทานกว่า อันนึงนะบูมอย่าเพิ่งนะสัตว์กูทดสอบนี่ก่อน
ข้าจะบุกภายในสี่สามสอง
ไอ้บูมพี่กูบอกแป๊บนึง
ไม่แป๊บนึงอ่ะไม่ชอบกินแป๊บนึงกินแต่เป๊ปซี่ มุกไม่หาพาเพื่อนเซ็งอีก
เฮ้ยบูมกูบอกว่าดิ
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิเออนั่นแหละเป็นไงล่ะไม่ขึ้นมาโผล่มาดิ
โอ้ย
เรื่องยาต้องไว้ใจพอเสียงวิวิวิ
หลบดิ
ไปแล้วอ่ะ ตัดไอ้โฟกตายตอนนี้จบคลิปจบคลิปอ๋อโฟก ทำไมมันได้ชุดเกราะทอง ติดเลยตัดติดเลยตัดติดเลยตัดเออเกลือเป็นไงล่ะ
เฮ้ยบูมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ๊ย
ลาก่อนโซเชียลแคม
ไอ้สัส
อ้าว คลิปนี้ก็สั้นไปหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรก็ต้อง
รอกูก่อนรอกูก่อน
ขอ
อุ้ยอุ้ยเอ้ยบูมบูมบูมนั่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงเห็นที่หินในน้ำปะตรงนั้น
อะไร ไหน
เนี่ยโหบูม มาสัตว์สักรอบนึงอีกสักรอบนึง
โอ้ มามามาให้เด็กก่อนมาสักรอบสักรอบ
สงสารเด็ก
อีกสักรอบไอ้ฟงไปสีอะไรนะ ไปสีกูนี่ว่า
สีม่วง ขอบใจมากที่บอก
งานนี้เยอะ
ตายสัตว์ตาย ตายแน่มึงเดี๋ยวซื้อยาแก้ไอให้
งานนี้ยอมไม่ได้ มันโอ้ยทำไมปอกระโดดขึ้นต้นไม้มันต้องแหลกวะ งานนี้ต้องมีเอาดืน
เอาคืน
เออนั่นแหละ มามาเดี๋ยวได้รู้กันน่ะ
สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยเออมันมีดาบมันลีโอ้โหเฮียป๊อกเดียวดับ
เดี๋ยวได้รู้ว่าใครใหญ่
ทำไมของมึงสั้นไง
ใหญ่กว่าพ่อมึงนั่น
ไอ้แต่ของพ่อกูใหญ่กว่ามึง
พ่อมึงก็เจียวหมา
เนี่ยพ่อมึงเจียวควายอุ้ยเหี้ยเจียว
โอ้โห
ไอ้สัตว์บุ้ม
ควายใหญ่นะ ไปไหนแล้ววะข้างล่างกูปะวะ ข้างล่างปะวะ
ใครไม่ขำแถวห้องกูน่ะ
ไอ้บุ๊กเบาๆดิ บุ๊กบุ๊กบุ๊ก
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูแม่งไปไปทื่อแม่งถึงห้องนี้
แน่จริงออกมาดิ
กูออกมาเนี่ยกูอยู่ในห้องเนี่ย เป็นที่อะไรบูมเตะเตะจะฟุกที่สักข้างๆ
มันเอาไปแล้ว
ไอสัตว์รอโทรศัพท์มึงชาร์จเสร็จก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็แรงพวกกูแน่
เริ่มมาแล้ว คราวหน้าอาจจะมีคุณฟุกมาด้วยนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจ
ไอ้เหี้ยฟุก เพราะโทรศัพท์แม่งไม่ค่อยดีอยู่
ใช่ ปิดดับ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 
เปิดได้ปุ๊บแม่งก็ปิดดับปิดดับปิดดับ
ปิดดับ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 
โค้งนะปิดดับวะ อยู่ไหนเนี่ยบูมกูรอมอยู่นั่นน่ะ
เขาบอกว่าก่อเหล็กก็ดีกว่านะเฮ้ย คุณเอาก่อเหล็กมาจากไหนอ่ะ
ฮะ
คุณเอาก่อเหล็กมาจากไหน
จากบ้านเนี่ย
เป็นคำตอบที่ผมไม่อยากจะพูด แน่จริงคุณบอกมา แล้วกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยทองยังซักขนาด
เฮ้ยเหี้ย
ทองซักขนาดนั้นไม่เห็นก็ควายแล้วแหละ
แบบนี้
ลงมามาบวกเลยดิอาจจะมาเฮ้ยเฮ้ยจะมาใจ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  ใจใจ ดองขี้
พอเหอะอย่าปิดรายการถึงควาย้
สำหรับคลิปนี ก็ต้องจบคลิปไปในสกอร์
ไปทำกันบ้านดีกว่า
สองต่อศูนย์
อุ้ย
ตบมือให้คนขี้แพ้ด้วยนะครับ
บอก ตบมือสี่ตบมือสี่ฟุกไอสัตว์ เงียบเอาเงียบสัตว์
โอ้โห งั้นก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ
เลยละ
เท่านี้
โอ้ยเหี้ยเด็ก
กูเล่นกับตัวเอง
เด็กที่อะไรวะ
อะเจ้ยอะเจ้ยเฮ้ย
ด้วยมือเปล่ามือเปล่า
งั้น คลิปนี้ก็ต้อง
สวัสดีอะไรหรอ
ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีรัก
เชดโดหวัดดี
ไปละ บ๊ายบาย
Summer.